อ้วนปาน ครบแม่ป้าป้าลูก
ครบทุกอย่างเล
ค่ะข้ามาข้ามพูดมีค่ะ
ย เดี๋ยวเด้อ
จ้า
เอา เพิ่นมาแตาบ้านใดน้อนี่คือห่อเก่งแท้
บัตรประคาค่ะ
บ้านประทาวารินเฮานี่บ่
แม่นค่ะ สว่างนี่ละแม่
โอ้สว่างทางไปสว่างทางไปพิบูลนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้มีเบิดมีมักลินไม้ ปลาเผากล้วยผลไม้ ถั่วดินถั่วลิสงดักแด้ดักแด้โอ้ของมักอีพ่ออีแม่ ปลาสดนี่คนขายคนห่อก็งามๆตาหักใช่ล่ะ <laughs> ห่อข้าวน้อยจังห่อข้าวน้อย
ปลาจมแน่น้ำ
หลายเจ้าหลายเจ้า
มัน มี น้ำเกลือเด้อกูบอกมึงเด้อ
หลายเจ้าทั้ง คุณมองก็ห่อ ก็ห่อ วันนี้มื้อห่อข้าวน้อยมื้อมื้อเช้าห่อแต่เช้าห่อแต่เดึกมื้ออื่นเช้ายายแต่เช้า มื้ออื่นเช้าวันพระคนก็ไปทำบุญตักบาตร
อันนี้นี่จะบาทคะ
มื้ออื่นเช้าก็ห่อแต่ดึกๆยายแต่ดึกๆ บางคนก็ซื้อไปห่อเองไปประกอบเองเพิ่นก็มีจำหน่ายให้เบิด ครบเลยครบเลยผู้ใดต้องการห่อเอง ปิ้งปลาก็มี มีเบิดทุกอย่าง มีครบทุกอย่าง ที่ตลาดวารินเด้อค่ะตลาดวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ได้อัน เดี๋ยวมังกรเบิร์ดอะบอก
อ่าเอามาหนึ่งชุด
สูตรไม่เบียร์
หนึ่งชุดหนึ่งชุด ชุดละหนึ่งร้อยโอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ รสอร่อย
จ้า มันขายจังใดบอกลำไย
ลำไยสี่สิบค่ะ
สี่สิบค่ะตะลนสามสิบ
โอ้ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่สี่สิบ
เป็นพวงโลสี่สิบค่ะ
อืม
เก้าบาทเหลือถุงเดียวจ้ะ ขนมปังนมไข่ค่ะได้จากแค่กล้วยหอมสิบบาทจ้า
เขาอันมัดไม้น่ะล่ะนั่นโลนึงบ่คะ
ยังไม่ได้สั่งค่ะมัดเฉยๆ
เออเดี๋ยวยืนรอเอาโลนึงนั่นแหละ
ตัวนี้น่าจะโลกว่าอยู่
อันนี้โลเกินด้วยค่ะ
เอาสั่งมึงขอบมึง
อันนี้สี่สิบห้าบาท
เออเอา สี่สิบห้าบาทเนาะ
จ้า
มักลำไยมักลำไยบ้านเฮาบ่
ลำไยเลยค่ะลำไยลีดอเมืองเลย
โอ้มาตะเลยมาตะเลย งาม มีอาหารหลายอย่างคนขายสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเลาะตลาดจ้ะมาเลาะตลาดตลาดวารินชำราบ อืมอัวกบอัวกบปิ้งกบ มีหลายอย่าง มีหลายอย่างมีผัก ผักมีผัก อุปกรณ์ห่อข้าวน้อย กินปลาทูนี่บ่ เอาปลาทู เอ่อเอาปลาทูหาเข่งเข่งละสามสิบบาทเนาะ
ได้เลยค่ะ
จ้ะจะไปทอดไปวัด <laughs> สวัสดีค่ะ ห่อข้าวน้อย